อุปสรรคสำหรับการต่อเติมทาวน์โฮมหลังกลาง อุปสรรคแรกนะครับก็คือการลงเสาเข็มนะครับ ซึ่งถ้าเราลงเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยเราต้องดูก่อนเลยว่าเครื่องตอกเข้าได้หรือเปล่านะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ เราต้องดูตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับ ต้องให้ช่างเนี่ยเข้ามา survey นะครับว่าสามารถนำเครื่องตอกเข้าไปได้หรือเปล่า อย่างเช่นว่าประตูทางเข้า ถ้าเป็นประตูไม้นะครับที่เป็นประตูไม้หรือเป็นประตู พี วี ซี นะครับที่มีวงกบนะครับ เราต้องถอดวงกบออกด้วยนะครับ แล้วเราต้องดูอีกว่าถ้าถอดวงกบไปแล้วเนี่ยเครื่องตอกสามารถเข้าได้ไหม ถ้าไม่สามารถเข้าได้เนี่ยเราต้องกรีดผนังเพิ่มด้วยนะครับ จึงจะนำเครื่องตอกเข้าได้ เครื่องตอกนะครับขนาดจะอยู่ที่ความกว้างไม่เกิน แปดสิบ เซนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เซนนะครับ ความลึกจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะครับ แต่ว่าในความสูงเนี่ยเราสามารถถอดแล้วก็เข้ามาประกอบได้นะครับ แต่ว่าความกว้างเนี่ยเราต้องดูระยะด้วยนะครับ ว่าสามารถนำเครื่องตอกเข้าได้หรือเปล่า ในส่วนนี้นะครับผมแนะนำว่าให้นำทีมช่างตอกเสาเข็มเนี่ยเข้ามา survey หน้างานก่อนนะครับ ว่าสามารถนำเครื่องตอกเสาเข็มเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ อุปสรรคที่สองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมหรือทางคุณลูกค้าซื้อบ้านแล้วเข้ามาอยู่แล้ว แล้วมีของเข้ามา อย่างเช่นว่ามีเฟอร์นิเจอร์ มีตู้เย็น มีทีวี หรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคให้กับทางช่างนะครับ อย่างเช่นว่ามีข้าวของวางไว้หน้าบ้านเต็มเลย แต่ว่าทีนี้ถ้าเราจะนำวัสดุหรืออุปกรณ์เนี่ยสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ เข้ามาไว้ที่หน้างานเนี่ยเราก็จะมาไว้ไม่ได้นะครับ ในอุปสรรคนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้เคลียร์ของไว้สำหรับให้ช่างนะครับ เข้ามาทำงานด้วยนะครับ ทางช่างเนี่ยเขาก็จะได้สะดวกสบายในการทำงานนะครับ อุปสรรคหลักๆสำหรับผมนะครับก็จะมี สอง อย่างนะครับ ถ้าช่างคนไหนนะครับมีอุปสรรคเพิ่มเติมนะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ